สวัสดีค่ะ คินนิติค่ะ วันนี้คินนิติจะพามาชมเป็นเหรียญทองคำอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่มูลค่าเหนือทองนะคะ ก็สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือเหรียญพระพุทธชินราชมั่นในธรรมปี 2515 เนื้อทองคำพิมพ์เล็กนั่นเองนะคะ นอกจากพิมพ์เล็กนะคะ เขาจะมีพิมพ์ใหญ่ด้วย ส่วนพิมพ์เล็กสำหรับพิมพ์เล็กนะคะ น้ำหนักจะประมาณ 7 กรัมนะคะ อย่างองค์นี้อยู่ที่ 7.28 กรัมนะคะ ส่วนพิมพ์ใหญ่เนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณบาทบวกลบประมาณนี้นะคะ ก็ด้านหน้านะคะก็จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ เหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่หายากแล้วก็สวยงามมากๆเลย แล้วเขาก็จะมีเขียนว่าพระพุทธชินราชมหาราชานะคะ แล้วก็พิธีนะคะ พิธีพุทธาภิเษกเนี่ยเป็น พิธีจักรพรรดิพุทธมหาพุทธาภิเษกนะคะ ปี 2515 นั่นเองนะคะ ด้านหลังของเหรียญนะคะ เขาจะมีเขียนว่ามั่นในธรรมลาภผลพูนทวีนะคะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยเหรียญนี้สวยเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนเป็นห่วงเขาห่วงเดิมเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวตัดต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชึบ น้องไม่ยอมโฟกัสพอเห็นคร่าวๆนะคะ ก็จะมีเหมือนแบบรอยเหมือนแบบตะไบตามภาษาที่คินเข้าใจนะคะ จะเป็นแบบคินจะเรียกว่าแบบเหมือนตะไบตะไบอย่างนี้ เดี๋ยวซูมให้น้องชัดๆยังไง นี่ได้แล้ว โอเค น่าจะพอชัดอยู่นะคะ แต่ว่าถ้ามีแสงสะท้อนต้องขออภัยด้วยจริงๆ นี่นะคะ ด้านข้าง นี่นะคะ ตัวตัด แล้วก็ อีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็พอเห็นอยู่เหมือนกัน ซึ่งด้านบนต่างๆนะคะ แล้วก็ คือเหรียญนี้นะคะ เขามาพร้อมกับกล่องเดิมเลยนะคะ กล่องเดิมจะเป็นนี่นะคะ สีน้ำเงิน แบบนี้นะคะ เป็นกล่องแล้วก็เขียนว่าพระพุทธชินราชมหาราชานะคะ พิธีจักรพรรดิ มหาพุทธาภิเษก 19-20 มกราคม 2515 พุทธสมาคมจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนมีนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ มั่นในธรรมนะคะ ปี 2515 เนื้อทองคำไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่นะคะ ก็แบ่งปันให้คินิติได้นะคะ คินิติยินดีรับเช่านะคะ หรือว่ามีตลับทองกรอบทองพระเครื่องอยาก รุ่นอื่นๆอยากแบ่งปันนะคะ ส่งรูปมาได้เลยนะคะ ทาง LINE SITK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองนิติ หรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างมันดิบงามวงวานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินิติก็ยินดีรับเช่าวันนี้คินิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินิติ TK ด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ